สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สี่สิบสอง สามัญปี หกสิบสอง นะครับ โจทย์บอกว่าสารอินทรีย์ที่มีสูตรโมเลกุลเป็น ซี สี่ เอช สิบ โอ นะครับ มีสูตรโครงสร้างทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะครับ และจัดเป็นสารประกอบประเภทใดบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกเลยครับ เวลาผมเห็นโจทย์ข้อนี้เนี่ย ผมจะสังเกตสูตรโมเลกุลของเขาก่อน สูตรของเขาเนี่ยเป็น ซี สี่ เอช สิบ โอ แสดงว่ามันเข้าสูตร ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง นะครับ เอช สอง เอ็น บวก สอง โอ นะครับ สารที่จะมีสูตรโครงสร้างลักษณะนี้ได้นะครับ สารที่มีสูตรโมเลกุลแบบนี้ได้เนี่ย เป็นไปได้แค่สองอย่าง ไม่แอลกอฮอล์ก็อีเทอร์ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีแค่ข้อขอไข่กับข้อคอควายแค่สองอย่างนะครับ ไม่แอลกอฮอล์กับอีเทอร์ แอลดีไฮด์กับคีโตนเนี่ยไม่ใช่นะครับ แอลดีไฮด์กับคีโตนเนี่ยสูตรเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ นะครับ ไม่มีบวกสอง แล้วก็อันนี้เนี่ยหนักเลย แอลกอฮอล์อีเทอร์ แอลดีไฮด์คีโตนเนี่ยคือหนักเลยครับ พูดอย่างนี้นี่ คือแอลกอฮอล์อีเทอร์ แอลดีไฮด์คีโตนเนี่ยจะเป็นไอโซเมอร์กันได้นะครับ ไอตัวแอลดีไฮด์คีโตนเนี่ยถ้าเราพูดถึงแอลดีไฮด์คีโตนที่ไม่เป็นวงนะครับ แอลดีไฮด์คีโตนที่ไม่เป็นวงเนี่ยไม่มีโครงสร้างเป็นวงเนี่ยสูตรของเขาเนี่ยจะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณพูดถึงแอลกอฮอล์กับอีเทอร์ที่มันไม่ได้มีโครงสร้างเป็นวงนะครับ สูตรของพวกเขาจะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แล้วก็ โอ ถูกไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าคุณอยากจะให้แอลกอฮอล์อีเทอร์แอลดีไฮด์คีโตนเป็นไอโซเมอร์กัน คุณจะต้องทำให้แอลกอฮอล์หรืออีเทอร์นั้นมีวงอยู่ในโครงสร้างหนึ่งตำแหน่ง พอมันมีวงหนึ่งตำแหน่ง H มันจะหายไปสองอะตอม แล้วก็จะทำให้แอลกอฮอล์อีเทอร์แล้วก็แอลดีไฮด์คีโตนมีสูตรโมเลกุลที่เหมือนกัน แต่โจทย์ข้อนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น สูตรมันเข้าสูตร ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แสดงว่าไม่มีทางเป็นแอลดีไฮด์และคีโตนอย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไม่มีทางที่จะเป็นแอลกอฮอล์อีเทอร์ที่มีโครงสร้างเป็นวงอย่างเด็ดขาด เพราะถ้าเป็นแอลกอฮอล์อีเทอร์ที่มีโครงสร้างเป็นวงสูตรมันจะเหลือแค่ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มั่นใจตัดกอไก่ ตัดงองู ตัดจอจาน เหลือแต่ไข่กับควาย แล้วไข่กับควายจะตอบอย่างไหน อันนี้ต้องวาดรูปครับ เริ่มต้นสตาร์ทที่โครงสร้างแอลกอฮอล์สี่คาร์บอนก่อน โอ้ขนแมวติดเยอะนะครับ แอลกอฮอล์สี่คาร์บอนนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือรูปแรกนะครับ จับโครงสร้างหลักเหล่านี้นะครับ หักออกมาต่อเป็นกิ่งนี่ได้อีกรูปหนึ่งนะครับ เอาวันนี้ย้ายกิ่งนะครับ ได้อีกรูปหนึ่งนี่สามรูปแล้วนะครับ แล้วก็เอาโครงสร้างหลัก อันนี้โครงสร้างหลัก หนึ่ง สอง สาม ยาวสาม เอาโครงสร้างหลักยาวสองบ้าง หนึ่ง สอง โอ เอช เสียบกิ่งได้แค่แบบนี้แบบเดียว เฉพาะแอลกอฮอล์ในปลาก็ไปสี่รูปแล้วครับ แล้วอีเทอร์นะครับ อีเทอร์ E T H E R อีเทอร์คาร์บอนยาวสี่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านี่สี่อีเทอร์โครงสร้างหลักยาวสี่ หักกิ่งออกมา ต่อแบบนี้ได้อีกรูปหนึ่ง <coughs> นะครับแล้ว เอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ได้อีกรูปหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เนี่ยได้สี่รูปกับอีเทอร์เนี่ยได้อีกสามรูปนะครับก็รวมกันเป็นทั้งหมดเจ็ดรูปนะครับตอบข้อคอควายได้เลยนะครับข้อนี้ก็ง่ายแล้วก็ตรงตามหลักสูตรด้วยแล้วผมเนี่ยมีความประทับใจโจทย์ข้อนี้อย่างหนึ่งก็คือนะครับอันนี้คืออะไรดีผมก็ชมกันตรงๆครับ โจทย์ข้อนี้นี่เวลาเราเรียนหนังสือที่โรงเรียนกับหนังสือสสวทนะครับ แอลกอฮอล์กับอีเทอร์เนี่ยเวลาเขาหัดให้เราวาดรูปเนี่ยจำนวนไอโซเมอร์ที่เขามาถามกับจำนวนไอโซเมอร์ที่ อยู่ในหนังสือมันตรงกัน นะครับอ่ามันตรงกันเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ดีนะครับไม่เกินจาก ตำราเลยนะครับไม่เกินจากตำราเลยจริงๆถ้าเขาจะเล่นลูกเล่นเนี่ยเขาถามแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนเยอะกว่านี้ก็ได้อีเทอร์ที่มีคาร์บอนเยอะกว่านี้ก็ได้แต่เขาไม่ถามเขาเลือกจะถามเฉพาะตัวที่มีในหนังสือเออก็ดีนะครับเป็นโจทย์ที่ดีเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ